เนื้อหาแน่นมากเลยครับ
ค่ะ
สามารถเอากลับไปใช้ได้เลยครับ
อืมสวัสดีค่ะค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อแฟ้มครับ
คุณแฟ้มนะคะคุณแฟ้มอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
เป็นเป็นคนหนองคายเป็นคนพลวิสัย
เป็นคนหนองคาย อืมแล้วมาทำงานที่นี่
แล้วผมตั้งใจมาเรียน
อ้าวเหรอ
คอร์สอาจารย์โดยเฉพาะเลยครับ
อ๋อคือไม่ไม่ได้อยู่ขอนแก่นอยู่แล้วแต่ มาจากโพนพิสัยเพื่อมาเรียน
ถูกต้องถูกต้องเพื่อมา
ที่ขอนแก่นโอ้โหตั้งใจมาก
ตั้งใจที่มาเรียนของอาจารย์โดยเฉพาะเลย
ค่ะ ค่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่คะทำอสังหาแล้วหรือเปล่า
อ๋อ ตอนนี้ผมมีบริษัทครับ เปิดบริษัทกับพี่สาวแล้วก็
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำธุรกิจช่วยแม่ที่บ้าน
อืม ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่ไม่เกี่ยวกับอสังหาเลย
ใช่ มีอสังหาเป็นที่ดินครับ
มีอยู่อ๋อโอเคแล้วตอนนี้คือหลังจากเรียนไปหนึ่งวันแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างกับเนื้อหาที่ได้เรียน
เนื้อหาแน่นมากเลยครับ
ค่ะ
สามารถเอากลับไปใช้ได้เลยครับ
อืมค่ะ
เนื้อหาดีมาก
ค่ะ โอเค
ครับ
แล้วอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากจะมาเรียนบ้างอะค่ะ
อ๋อ เพื่อนๆที่อยากจะมาเรียนเนาะ
ค่ะ
ก็พากันมาเรียนได้นะครับ เนื้อหาแน่นมาก รับประกันได้เลยว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ค่ะ โอเคขอบคุณมากนะคะคุณแฟ้มยังไงก็ขอให้ได้ไปเริ่มธุรกิจอสังหาเริ่มสร้างและเป็นอาเซียนเร็วๆเนาะโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ